อมันกันอยู่
แม่เฟิร์นจะใส่ปะกูถามแม่เฟิร์นก่อน
<laughs>
เอาเนี่ยเอาเนี่ยมาทำถามแม่เนี่ย
อ๋อ
แม่เฟิร์นจะใส่ปะ
ขอน้ำยาซัก
แม่ยาวห้าสิ
สองกล่องสองร้อยเจ็ดสิบบาทกาแฟบอก
เดี๋ยวกูรู้หาแม่เฟิร์นก่อน
โทษอันนี้โทษ
สอง
ขอน้ำยาซักผ้าหน่อยครับ
แม่ นั่งไลฟ์ขายยังไงได้แสนกว่านี่แม่นั่งคนดูเป็นหมื่น
เมาอ่ะผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ไลฟ์ไลฟ์ไอ้นั่นซี บีพีอยู่ไหนอะบาส
บีพีอยู่ไหนวะ
เอ้ยไม่ใช่บีพีพิธีกร
โอ้ อันนั้นมันสิบปีที่แล้วค่ะ
เธอฉันเพิ่งกินไวน์ไปสองสามขวด
แม่นี่ทักทายเสียเร็วนี่เกิดอะไรขึ้นบ้างวันนี้
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้าน
แล้ว
โอ้ไม่ใช่เพื่อนเมาหรอสูครับแถวนอกซะ
เฮ้ย ผู้ใหญ่บ้านวันที่สิบเอ็ด confirm โมเน่
แม่เขาไลฟ์สดอยู่
confirm โมเน่ไงเธอ confirm ให้ฉันก่อน
แม่เพื่อนเมาสู
โอเคไม่มีใครได้ยินแล้วเมื่อกี้นะ
เธอ confirm โมเน่ให้ฉันก่อนเที่ยงนะเที่ยง
เราอยู่ไหน ได้โอเคแล้วบินกี่โมงอะ
เช้าแปดโมง
แปดโมง
เราก็ต้องบินกลับมา
เย้เย้เย้
อ่ะโอเค
แม่นบ่
เฟิร์มแม่
เธอจะเอาน้ำยาซักผ้าเหรอหรือจะเอาอะไร
เอาน้ำยาซักผ้าได้ไหมครับ
เธอน้ำยาซักผ้าผู้ใหญ่ขึ้นวิเดียวก็หมดไหมอะ
ขอส่งละสิบเก้าบาทนะ
เธอมีของเหรอเธอมีของเหรอบะ
แล้วเราเอาอะไรโชว์รูปภาพเหรอ
รูปแล้ว
อ๋อรูปภาพใน iPad ก็
บอกเขามีของเขามีของจริงอยู่
มีอยู่บ่
อยู่ไหนอ่ะ
ยี่ห้ออะไร
อี เอ็ม ใครมีคนเอาไปซักแอบไปซักหรือเปล่า
ไม่มีจ้ะ
บ่มีดอก
เปิดรูปในนี้ก็ได้มั้ง
เออตัวนี้เปิด
อ่าให้แค่ห้าร้อยลัง
ขั้นเขาสิซื้อนะ
อุ้ย
ห้าร้อยล้าน
จริงเหรอ
ให้แค่ห้าร้อยบ้านจากสามพันเก้าเหลือพันเก้าเอ้ยเหลือร้อยเก้าเก้า
กรีด
อืม
ใคร
เดี๋ยวรออัน
ได้ยินใครบอสพูดอะไรเมื่อกี้นะ
อะไร บิ๊กโมเน่เขาบอก ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โมเน่สิบเอ็ดนี้
ใช่สิบเอ็ดนี้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โมนี่
นะอันนี้ก่อนน้ำยาซักผ้า
จบ
ไม่เพื่อนลิ้นรัว
กาแฟใกล้หมดแล้วนะ
เบสอยากมามากทูแต่น้องติดอยู่รายการ
อืม
หรอ
กาแฟใกล้หมดแล้วจ้าอย่าลืมกดไปก่อนนี่
เสียดายจัง
รู้นางอยากมามากผู้ใหญ่นางแบบ
มันหายาก
นางอยากมามากนางอยากเจอเธอหรืออยากเจอโมเน่ก่อน
เดี๋ยวกาแฟ
อันนี้แม่ก็ต้องถามเขานะ
อยากเจอเธอหรืออยากเจอโมเน่
ก็คงอยากเจอโมเน่แหละแม่
เบสเดี๋ยวฉันไปอ่อยเบสก่อน สรุปว่าเบสอยากเจอโมเน่หรืออยากเจอผู้ใหญ่บ้าน
อยากเจอโมเน่
เธอแต่ผู้ใหญ่บ้านฉันกลัวว่าถ้าเธอเจอแล้วเธอจะแบบ แบบน่ารักมาก
ลายยิ้มไว้
อืม
วันนี้ใจทุกวัน นั่นติ๊ก
แม่โอเค แม่พักผ่อนซะ
เออเธอจะมาคุยอะไรกับฉันตอนเมาเนี่ย
แม่ เออแม่เมาแล้วแม่นอนก่อน
พอฉันมาแล้วฉันพูดไปทั่วนะ
นั่นแหละก็โมนี่กับผมอะไรไล่สุดเพื่อนฟินแลนด์อยู่กลางๆคนดูมหาศาลไปไม่สนี่ลาแม่เขาได้ยินเบอร์ระบอเทอร์ไพรแล้ว
เออบอสเซอร์ไพรส์แล้วเหรองั้น
เดี๋ยวโพสก่อนไปโพสก่อน
ทุกคนที่ ทุกคนที่ฟังอยู่
โพสลงก่อนเพื่อนฟินแลนด์นะ
ทุกคนที่ฟังอยู่ เธอ
อืมอืม
บอกเขาว่าทุกคนที่ฟังอยู่เมื่อกี้ทำเป็นไม่ได้ยินได้ไหมเดี๋ยวมันไม่เซอร์ไพรส์
อืม อืม
เนี่ยเธอก็มีแก้วไวน์เหมือนฉันนั่นน่ะ
อะไรอ่ะ โอ้โห
ทำไม
เขาก็ไม่มีใครทักนะ
เราก็อยู่ในที่ของเราอยู่แล้ว
เราออกไปได้
โอเค
เราก็นั่งเงียบๆของเราอยู่แล้วนะ
ดี ออกไปด้วย
อันตรายมากเฟิร์นเฟิร์นเมาแล้วอันตรายวะ
เดี๋ยวฉันส่งตะกร้าให้เดี๋ยวฉันส่งตะกร้าให้บ้าน
โอเคโอเคเอาเอาให้บาร์มันทำ
ไม่เจอพี่เฟิร์น
กระโชว์เอาโชว์รูปภาพเอา
เอามีรูปภาพมาโชว์เอานะ
เธอตรงนี้บาสเดี๋ยวฉันส่งตะกร้าให้
สปอตเหรอ
โพสต์รูปอันเพื่อนฟินแลนด์เอก
ส่งของมาให้หน่อยสักลัง มันหายไปไหนก็ไม่รู้
โมนี่ไหม
ต้องทำโปรตีไหมโปร
ถุงมือ
เธอเจอ
โปรกินอะไรไหม
บอกมึงโพสต์เขาข้ามมาซื้อกันเลย